ครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ เรากำลังจะเดินไปเที่ยว เรียกอะไรนะสวนหนองประจักษ์ สวนสาธารณะนะ
ตะวันตกเฉียงใต้ ถนนลาดพร้าว
อ่า ลุยกันฮะ
อีกห้าสิบเมตร เลี้ยวซ้าย
อ๋อหนองประจักษ์
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศุภกิจปัญญา
อุดรธานี อ่ะ
เป็ดเหลืองอยู่นู่น
อ่า
โอ้ไกลยังวะ
ไปสะพานนี่ก่อนไป เดินอ้อมนี้ได้ไหม อ๋อ เราจะไปเดิน ดู เรียกอะไรหม้อเหรอ ร่มรื่นนะ มี หม้อบ้านเชียงสองใบนะ ก็อยู่ข้างบนใบหนึ่งอยู่สะท้อนน้ำใบหนึ่ง บ้านเชียงก็เป็น มรดกโลกด้วย ไปลุยต่อฮะวันนี้เราจะ พามา เดินเล่น สวนสาธารณะ หนองประจักษ์นะ เป็น ลาก ก็ เป็นปอดของคนอุดรนะ
กาดอกไม้ ร้อยยี่สิบเอ็ดปี กระดล
ต้นไม้เยอะมาก ทั้งวัน ไปกัน ไปดูไปไปดูหม้อบ้านเชียงกัน ต้นนี้เป็นพวก ตระกูลปาล์มหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ก็ เยอะมากครับต้นไม้ นี่นะครับต้นไหน อ๋อ อันนี้คือไหนะ ไม่ใช่หม้อหม้อไหนะ นี่คือไห ไหบ้านเชียงนะ ลมลื่นดีมากครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ เราคงเดินไม่ทั่วนะเดี๋ยวเราจะไปดู เป็ดเหลืองกันก่อนนะ ก็มีสำหรับทางคนเดินทางจักรยานใช้ร่วมกัน เดินมาจากไอ้ห้างเซ็นทรัล อุดร กิโลกว่าเหมือนกันนะกว่าจะถึงหนองประจักษ์ มีที่เล่นของสำหรับ เด็กๆ ศาลาริมน้ำลานไทเก๊กห้องน้ำสะพานแขวน สะพานแขวนตรงไป อ่าลอกลอกลอก นี่ละ อันนี้จะเป็นลานไทเก๊กอุดรนะ อ๋อ ตรงนี้จะ ตอนดูตอนเด็กๆได้ดูหนังจีนกำลังภายในตอนนี้จะ คล้ายๆจะเป็นสัญลักษณ์ของบูตึง อ๋อเป็นสระน้ำอะใหญ่เลย อ๋อชื่อหนองประจักษ์เขา ประจักษ์ที่เป็นชื่อเจ้าผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีนะ ต้นไม้เยอะมากนะ มีพวกตระกูลปาล์ม มีตะแบกนามี ต้นหางนกยูง ต้นว่าก็มีนะ ไป เดินต่อไปเรื่อยๆฮะ เป็นศาลาริมน้ำ อ๋อ ไม่ได้เลยตันแล้วต้องต้องอ้อมมานู่นอย่างเดียวฮะ
เออนู่นอ่ะถนนข้างนอกนู่นอ่ะสีเหลืองอ่ะ
เออ
ไกลชิบหายเลยว่ะ
ไกลดิ
เขามีอะไรปั่นข้ามไปนี่ไหม ไกลชิบหายเลยอ่ะไปไหนเนี่ย
เรามาดูต้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้น ตะแบกหรือว่าดอกหรือว่า
เออ
อินทนิล
ดอกสวยดีแต่ไม่รู้ว่าคือต้นอะไร
สวยนะ นี่ฮะดอกจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน เป็นมานั่ง ปลาน่าจะเยอะนะเนี่ย ด้านนู้นจะเป็นโรงพยาบาลอุดรธานีนะ นู่นเป็ดเหลืองนู่นฮะเขาว่า เป็นอะไรแลนด์มาร์ค ลักษณะเหมือนว่าจะเป็นสระล้อมรอบแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นเกาะแล้วปลูกต้นไม้นะ ผมเดาเอานะที่ถ้า สังเกตเท่าที่ เดินมา ไม่ถาม ก่อนไป ไปดูเป็นเหลืองไหม
ไป นู่นอ้อมนู่นเลยนะ อ้อมนู่นกับอ้อมทางนี้ทางไหนใกล้กว่าวะ
อ้อมอ้อมทางนู้นก่อน
ไป ต้นสน
ไป เราจะไปสะพานแขวนนะ
โอ้ย
ต้นไม้หลายชนิดเลยต้นสนก็มี อ่ะ ปาล์มหางกระรอก
สวยดีเนาะ ไอ้พวกต้นไม้พวกนี้เข้ามาปลูกก็สวยนะ
สวยนะต้นนี้
เขาเรียกต้นอะไรต้นหมากอะ
ต้นทำมาปาล์มต้นปาล์ม
ปาล์มหมากอะไรพวกนี้นะ
เออ
สวยดีนะ
ว้าว สะพานแขวนห้ามขึ้น
เขาบอกว่าห้ามขึ้นหลายคน
เออ
ระยะห่างต้องมีห้าสิบ
ว้าว
อันนี้ช่วงนี่ไงช่วงโควิดไง
สะพานแขวนที่อุดรธานีนะ โอเคผมถ่ายนี้ไปเดี๋ยวเขาไปแต่ค่อยไปแคปเอา
มาดูมาเยอะ มาดู
รู้สึกมันแกว่งๆไหม
มาดูมาเยอะ
โอ้ นั่นก็มีนะจังหวัน
ฮะ
นู่นพานแขวน
อ่าเขาให้เล่นน้ำไหมตะดน
ให้หรอก
เนี่ยยืนเนี่ยโดดถ้าเป็นเด็กน้อยนี่โดดลงไปข้างล่างนู้นละ
ไม้เสียบ
ไอ้ยังไม่มี โดดลงไปข้างล่างว่ายขึ้นข้างนู้น
โอ้ลีลาวดี
ดอกอะไรเนี่ย
แต่เป็นสีนี้สวยฮะ
สีชมพูด้วย สวยว่ะ มาดูมาดูมาเยอะ ดูมาดูมาเยอะ มาดูมาดูมาเยอะมาดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะจังหวัดอุดรธานี สวยงามครับต้นไม้เยอะมากเลย เดี๋ยวหันหลังมาดูสะพานแขวนอีกหนึ่งครั้ง ว้าว
มีทางออกเปล่าเนี่ยตรง นู่นน่ะออกนู่นน่ะ ไปเลยเดินตามเส้นเหลืองไปเลยเจ้าอ่ะ <laughs> ทางออกอยู่นู่นน่ะข้างนอกนู่นน่ะ ไกลชิบหาย
ไม่รู้อ่ะ กว้างมาก
<laughs> แม่งไกลชิบหายเลยว่ะ โอ้นี่ตอนเย็นนี่มาซ้อมวิ่งสบายนะถ้าใครทำงานแถวนี้นี่ วิ่งวันละรอบก็พอ เป็นสิบกิโลเลยอะ ถ้าวิ่งรอบใหญ่เนี่ย
อ๋อทำไมต้นหน้าดอกจาน สะพังนะต้นดอกจานด้วย
ดอกจานมันช่วงมีนาใช่ไหมกุมภามีนาใช่ไหม
อ่าอ่าแหละ
มันไม่มีแล้วหล่นหมดแล้ว
โอ้ ค่าต้นไม้หลายล้านนะ
นี่ต้นนี้นี่เขาเอาอันนี้นะขูดเปลือกมันเอาไปใส่ลาบนะเนี่ย
มะกอก
อ่า ขูดเปลือกมันไปกินกับลาบอร่อยนะนี่
ไปลุยกันต่อเราจะไป
เป็ดเหลืองอะ
หาน้องเป็ดเหลือง
แลนด์มาร์คหนองประจักษ์อะคือเป็ดเหลือง นี่หน่วยนี่กินได้ไหมตัวเอง
อืม
ฮะ กินได้ป่ะเอามาชิมดิ <laughs> เขาเรียกหน่วยอะไรวะ
อืม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะไม่รู้ว่าลูกอะไรต้นอะไรนะ
หน่วยอะไรก็ไม่รู้กินได้ป่ะ
ครับ เห็นน้องก็ลอกมันอยู่แถวนี้แหละน่าจะกินได้มั้ง
เนี่ยถ้ากระรอกกินได้ก็แสดงว่าคนกินได้แล้ววะ
แนะนำว่าใครมี คู่รักมานั่งจูจีได้เลยนะ นี่จะเป็นประดู่บ้าน
อะไร กระรอกเลยนี่กระรอกกระรอกเอาอะไรไม่รู้กิน อ่ามันเห็นเจ้าแล้วมันหนีไปแล้ว
ถ่ายนิดนึงเป็นไรไป
อ่ามันทิ้งของไว้มันหนีขึ้นไปบนนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ ไม่ใช่นกขี้ใส่หัว
อะไร
<laughs> มีศาลาพักผ่อนหย่อนใจด้วย
อ๋อเข้าทางนี้ก็ได้
มีลานออกกำลังกายด้วย ใครที่มานอนเฝ้าญาติๆก็สามารถมาแก้เบื่อเล่นเครื่องออกกำลังกายแถวนี้ได้นะครับ
นี่ นี่เป็นโรงพยาบาลอุดรธานี
ผู้นี่ครับ ผู้ป่วยญาติ
ฮะ
สี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
แล้วก็
ไหนจะบอกจะปิด จี พี เอส แล้ว
โอ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาอยู่เนี่ย โธ่
เค